เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำ ผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับ
金ピカの鳥かごで
อ่าสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Dragon raja rerise นะครับผม
私は赤い羽の鳥のように感じるの。
อ่าวันนี้ขออนุญาตมาพูดเรื่องอะไร อาวุธแปรธาตุนะครับ ถ้าเกิดเป็นทีมไฟควรเล่นอะไรดีนะ แล้วก็ เอ่อเป็นในส่วนน้องเอลิมาวันไหนใช่ไหมครับเมื่ออันนี้คนถามมาว่าเอาเฮ้ยสรุปพี่หมีไม่ดองเหรออ่าเดี๋ยวหมีบอกให้ฟังนะครับ คืองี้น้องเอลิมันจะมีแจกเนี่ย เอ่ออูเอซุงิเอลินะครับ เรียกน้องเอลิแหละง่ายดีไออูเอซุงิขี้เกียจพูด อ่ะน้องเอลิเป็นสายโจมตีหมู่นะครับ ก็เรียกว่าท่าไม้ตายคือชื่อว่าพิพากษานะครับ ก็โจมตีหมู่ทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ห้ามรักษานั่นเองนะครับ เป็นตัว limited นะ เพราะนั้นหมีมองว่ามันคือตัวเติมเงินครับ คือถามว่าดองเพชรได้ไหมดองได้นะ แต่คือหมีไม่แน่ใจว่าเขาจะเปิดให้กี่ roll คือเรื่องอ้างอิงตามเกมอื่นนะเขาว่า limited อ่ะ มันไม่เคยได้เปิดเต็มๆหรอกครับ เดี๋ยวก็เปิด สาม สี่ สี่สิบ roll แล้วต้องซื้อตั๋วเอาอะไรอย่างเงี้ย มันก็น่าจะเหมาะกับสายเติม แต่ว่าเพื่อนๆจะลองดองดูก็ได้นะ เห็นเขาบอกว่า เออตู้เข้าไม่วันที่สี่กับวันที่เจ็ดเนี่ย เดี๋ยวลองดูแล้วกันครับ แต่วันที่เจ็ดจะมีแจกตัวหนึ่งนะ อ่า และแน่นอนว่าตัวของเอลิจังเนี่ยเอาไว้เอาไว้เล่นคู่กับลูมินัสนะครับ เห็นเขาบอกว่าพระเอกคือลูมินัสเหรอ อ๋องั้นเอลินี่ก็คือนางเอกปะอันนี้ไม่อันนี้หมีไม่รู้นะ เมื่อต่อสู้คู่กับลูมินัสเขาเรียกว่าทีมสัตว์ประหลาดเลยนะ ก็คือถ้าเกิดสองคนนี้ใครโดนตีเห็นว่าจะเข้าไปรับ damage ห้าโอ้โหอย่างนี้มันแฟนกันจะชัดเลยว่ะ มาเข้าไปรับ damage กันแบบนี้ เฮ้ย เอาเรื่อง อย่างนี้ลูมินัสพระเอกอะเนี่ย เมื่อต่อสู้เองจะได้รับเอฟเฟกต์ผู้ตัดสินนะครับ ผู้ตัดสินก็คือโจมตีลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ น้องเอลิ tier อะไรแน่นอนต้องเป็น tier เอส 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 อยู่แล้วครับ อยู่ข้างบน แต่ว่ามันจะเป็นทำทีมคู่กับลูมินัสนะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนการทำทีมของน้องเอลินะครับเผื่อใครจะทำก็สามารถที่จะแบบไปเปิดตัวรอได้เลย
何か必要なものがあれば遠慮せずに言ってくれ。
อ่า
いや、村雨。
นี่ ลูมินัสคือตัวไหนครับ เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้มันลูมิงเจอร์ นี่ลูมินัสครับชวบ อ่า เท่าที่หมีเคยเจอมันจะถือคล้ายๆมีดคู่ใช่ไหม เออ เท่อยู่นะ นี่ เมื่อใช้งานเปิดเข้าสู่ร่วมการต่อสู้กับลุงลุงหมิงเจอร์ใช่ไหม เมื่อต่อสู้อัตราคีของตัวเองบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อเกิดคีจำนวนการป้องกันก็คือถ้าเกิดคีขึ้นมาก็คือเข้าเนื้อเนื้อเลยประมาณนี้นะครับ อ่ะอีกตัวหนึ่งที่ควรจะเอามาเล่นคู่กับลูมินัสก็คือตัวนี้เลยครับลูมิงเจอร์ ก็มันเป็นตัว buff อะเนี่ยโจมตีศัตรูที่มาเอ่ออะไรเนี่ยแถวที่ศัตรูมากสุดนะครับจะสร้าง damage ไว้ตัวมันเล็กขออภัยนะบางทีก็ <laughs> พยายามพยายามจ้องอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ สุ่ม unit ของฝ่ายตัวเองแล้วก็มันจะมีพวก buff ครับช่วยเพิ่มโจมตีให้กับในปาร์ตี้ด้วยก็ถ้าเกิดคิดว่าจะเล่นน้องเอลิก็อย่างที่บอกครับก็เปิดเนี่ยพี่ลูมิงเจอร์หนึ่งตัวแล้วก็ลูมินัสถ้าใครคิดจะว่าใครคิดจะเล่นนะครับ หลักๆก็สามตัวนี้แหละก็พยายามทำดาวรอไว้เลยก็ได้ก็ทำดาวลูมินัสแล้วก็ลูมิงเจอร์สองตัวนี้แค่นี้แหละครับจบแล้ว เดี๋ยวเราเดี๋ยวหมีดูก่อนถ้าเกิดสมมติมันเป็น limited เปิดได้สามสิบ roll งั้นก็ต้องเป็นสายเติมครับอย่างนั้นก็ต้องสายเติมเล่น ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นหมีก็คงเล่นทีมไฟเหมือนเดิมนี่แหละครับมันง่ายดีผ่านด่านง่ายดีไม่ต้องมานั่งทำอะไรมากมายเลยครับเก่งด้วยนะ อ่ะก็สรุปครับสำหรับน้องเอลิเดี๋ยวก็ลองดูแล้วกันแต่หมีเขาคิดว่าคำว่า limited อ่ะไม่มีทางได้เปิดยาวๆหรอกส่วนใหญ่ก็อาจจะแบบล็อกสักสามสิบห้าสิบ roll อะไรเงี้ยที่เหลือเติมนะก็ลองดูแล้วกันนะครับประมาณนี้อ่ะต่อไปเป็นในส่วนอะไรทีมเอ่ออาวุธแปรธาตุนะครับอันนี้มีขออนุญาตพูดแต่ธาตุไฟนะ ธาตุอื่นมีไม่มีมีไม่ได้เล่นหมีบอกไม่ได้นะครับ แต่เดี๋ยวเพื่อนๆลองฟังดูลองไปปรับเปลี่ยนดูแล้วกันเนาะอ่ะอันแรกเลยก็คือไฟเลยครับอัพสามดาวก่อนเลยก็คือเราสามารถซื้อเศษจากร้านค้าได้ครับแต่มันจะมีแพ็คขายอยู่แล้วนะก็พยายามอัพดาวให้สามดาวก่อนเห็นไหม พอสามดาวเสร็จพลังโจมตีธาตุไฟบริสุทธิ์จะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งชิ้นเผาไหม้ก็คือช่วยเราเผาไหม้ต่อเนื่องสองรอบซึ่งปกติมันเผาหนึ่งรอบอยู่แล้วนะถ้าเกิดเป็นในส่วนห้าดาวเห็นไหมครับเอฟเฟกต์ได้รับ damage เพิ่มขึ้นที่เพิ่มโดยธาตุไฟ ก็คือรอบการต่อเนื่องบวกหนึ่งทันทีแล้วก็เสริมกำลังเอฟเฟกต์เป็นจำนวนทั้งหมดที่ได้รับนะครับก็คือเราเอาไอ้นี่ให้เต็มก่อน อ่ะต่อไปมันมันจะใส่ได้ห้าอย่างใช่ไหมถ้าเกิดเป็นหมีนะอันที่สองหมีเอาจรวดครับเพราะว่าจรวดเนี่ยมันยิงติด stun ครับค่อนข้างดีมากคือบางทีใช้จรวดไปยิงฝั่งตรงข้ามติด stun สอง stun สามโอกาสชนะสูงมากครับเพราะนั้นจรวดนี่ควรเต็มเลยเพราะว่าเห็นนะสามดาวขึ้นไปก็บวกระยะ stun สมมุติถ้าเกิดเรายิงจรวดไปไปโดนตัว damage key หลักของฝั่งตรงข้ามนี่โอกาสชนะเราก็สูงกว่าถูกไหมครับอันนี้จบไปในส่วนสองนะต่อไปอันที่สามคือ heal ครับอันนี้จะเอาไว้ heal ตัวที่เลือดน้อยที่สุดก็คืออย่างของหมีเนี่ยเล่นเอ่อเอาตัวหลักเป็นแทงใช่ไหมทีนี้มันยืนอยู่หน้าสุดอยู่แล้วครับมันจะต้องเป็นถ้าเกิดเราใช้อันนี้ heal ก็คือมันก็จะ heal โล่ถูกไหมอันนี้เพื่อนๆต้องเลือกเอาแต่หมีมองว่าถ้าเกิดเป็นหมีหมีเล่นอย่างนี้ครับมันจะช่วยมันจะได้ช่วยทำให้แทงตายยากพอแทงตายยากเสร็จเรายืนเผาสักสองสามรอบเราก็ชนะแล้วแค่นั้นเองครับ อันนี้จบไปในส่วนสามอย่างนะ อ่ะ อย่างที่สี่ อันนี้เป็น buff โจมตี เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวที่มากสุดก็แน่นอนว่า buff เอ่อเจ้าชูอยู่แล้วไอหัวฟ้า บวกพลังโจมตีมันก็ยิ่งเผาแรงครับ ก็สำหรับคนที่อยาก buff นะ อันนี้ก็เป็นทางเลือกนะครับ อันอันอันที่สี่ ต่อไป robot หมีว่าค่อนข้างดีเลย เพราะว่ามันเพิ่มโล่เห็นไหมให้กับ unit ทุกคนทุกตัวเลยก็คือทำให้เราตายยากครับ อันนี้ต้องเลือกเอานะ แต่รู้สึกว่าอันนี้จะต้องเป็นในส่วน อันอันนี้ไม่มีแลกอ่ะ มันเป็นไอเนี่ย วันแห่งอิสระ item ประมูลก็คือประมูลแย่งกันนะครับ แต่อันอื่นมันมีแบบเติมมีแลกนะจากกิจกรรมนะครับ เพราะฉะนั้นไอของพวกนี้มันเหมือนของ rare ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นความมืดเขาน่าจะเล่นอันนี้ก็แหละหยาดฝนสีเอ่อสีมนความมืดก็สามซามูไรอ่า ก็ลองไปเล่นดูนะครับ แต่หมีคงไม่เล่นนะ อ่าต่อไปอันสุดท้ายหมีคิดว่าอันนี้ครับ เพราะว่ามันจะโจมตีเห็นศัตรูทั้งหมดแล้วก็บวก buff โจมตีให้กับปาร์ตี้เห็นไหมเนี่ยมีเอฟเฟกต์เพิ่มคำสั่งหนึ่งอย่าง damage บวกบวกสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือบวกสามสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ดีมากครับ เนี่ยเขาก็มีเขียนเห็นไหมเยาะเยาะเยาะเอาไว้เห็นไหมอาวุธทดลองของฝ่ายอุปกรณ์ก็คือพกพาสะดวก โอ้รู้จักโจฮันชู ทุบตึกสองชั้นพัง โจฮันชูก็คือไอ้ไอ้นักดาบคาตาน่าหัวฟ้านั่นเองนะครับ เหมือนบอกเป็นใบสักอย่างหนึ่งนั่นแหละห้าอย่างถ้าหมีจะเล่นหมีเล่นอย่างเงี้ยครับ ตามนี้เลย เออ วิธีแก้ทางแก้แก้ทางทีมไฟนะ พี วี พี ก็คือเอาอันนี้มาล้างครับนี่ เทียนนะครับเห็นไหมเมื่อปล่อย skill จะทำให้ unit ฝ่ายตนทั้งหมดเนี่ยบวก เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ heal ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ชำระล้างเอฟเฟกต์อันนี้ดี อันนี้เอาไปเอาไปแก้ทางทีมไฟได้ครับอ่ะก็จบเรียบร้อยนะ เพื่อนๆลองเลือกเอาแต่หมีคงเลือกห้าอย่างที่หมีบอกเนี่ยแหละอันดับแรกเดี๋ยวหมีจะเอาจิตวิญญาณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะถ้าถ้าเป็นหมีใช่ปะอันดับแรกเดี๋ยวหมีไปเอาฮิวก่อนเลยครับ เพราะว่าหมีต้องการฮิวให้กับตัวแท้งมันจะได้ตายยากจะยืนยาวๆ แล้วก็เดี๋ยวหมีคงกลับไปอัพไฟให้เต็มเลย มันจะได้เผาแรงขึ้นแล้วก็ไปอัพจรวดเต็ม แล้วสุดท้ายก็คงมาประมูลเอาวันนี้จบแล้ว ถ้าเกิดหมีเล่นหมีเอาแค่นี้แหละ หลักๆนะอ่าลองดูอ่ะจบเรียบร้อยนะครับสำหรับเอลิวันที่เจ็ดนะครับเผื่อใครที่คิดจะทำทีมน้องถามว่าน้องเก่งไหมน้องเป็น ที เอส เอส ครับ แต่ประเด็นก็คือว่า <laughs> อันนี้หมีไม่รู้ว่าสายฟรีจะเล่นได้หรือเปล่านะ ตามหลักเกมตัว limited มันก็ต้องเติมอยู่แล้วครับ ไม่มีทางรอดอยู่แล้ว อาจจะแบบเปิดฟรีห้าสิบโลร้อยโลอะไรอย่างเงี้ยสามารถใช้เพชรม่วงเติมได้ไงแต่หลังจากนั้นนี่แหละต้องเติมแน่นอนครับ ถ้าเกิดใครจะทำดาวก็ต้องจัดอะเพราะว่าตัว limited มันก็มันมีเวลาจำกัดอยู่แล้วอาจจะตู้สองอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยและอย่างที่บอกครับใครที่คิดว่าจะทำตัว limited ก็อย่าลืมไปเปิดลูมินัสรอได้เลยครับ สรุปลูมินัสพระเอกหรือเปล่าเนี่ยถ้าใช่ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกหมีหน่อยแล้วกันหมีก็ไม่รู้เหมือนกันเรื่องการ์ตูนเรื่องนี้หมีไม่เคยดูนะเออตัวส่วนใหญ่หมีจะเป็นคอการ์ตูนอยู่แล้วแต่เรื่องนี้หมีไม่ดูมันหาดูยากอะ Dragon raja การ์ตูนมันชื่อว่าอะไรอะใครใครรู้บอกนะครับเดี๋ยวไปดูเออคือคือหมีว่าการ์ตูนเรื่องหมีว่าเกมเนี้ยตัว character มันทำมาค่อนข้างแบบมีสไตล์นะค่อนข้างดูดีนะครับประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะครับอ่ะถามว่าฟิล์มไฟเก่งไหมเห็นไหมหมีไปถึงสิบห้าตอนนี้ไม่ได้ติดครับค่าสตีน่าไม่มี อ่ะสตีน่ามาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปรีวิวก่อนไปให้ดูเผื่อใครอยากเล่นตามก็มาลองได้ครับ อันนี้แบบสายฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเล่นสบายมากครับไม่ติดไม่เติดอะไรแต่อย่างใดเลย นี่ไงไฟเผาไปก่อนเลยครับ
太陽のごとく燃えるが
เอาไป ไฟนรกโลกัน เกือบสองแสนนะแรงมาแล้วติดเผาด้วย เนี่ยไม่จบนะครับเดี๋ยวจะเจอเร่งเจอปล่อยเอ่อพายุลมทำให้เร่งการปล่อยทำให้เร่งการติดไฟ เข้าไปอีกทีนึงอ่าเห็นนะอันนี้เร่งติดไฟแล้วก็ปล่อยเบิ้ลเร่งเข้าไปอีกที เผามันเข้าไปอ่าครึ่งหลอดแล้วเห็นไหมเผาปลึบนี่ นะแค่เรายิง skill สามทีมันก็ครึ่งหลอดกันหมดแล้วเห็นไหมแท้งจะตายแล้วเพราะว่าเผามันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับไอ้พวกตัวแท้งอ่ะเลือดมันเยอะอ่ะมันจะโดนเผาเร็วอันนี้มันจะยิงแถวกลางครับ อันนี้น้องก๊อปปี้น้องเลนะดีมากนะน้องเลนี่หมีว่าไปลงกับทีมไหนก็โอ้โหเชี่ยมันยิงกูเกือบตายเหมือนกันว่ะเอาเรื่อง อันนี้หมีใช้ไปก่อนหมีไม่มีไง
世界がここに敬服す。
น้องแว่นครับ เออแต่จริงๆไม่ต้องเอาไอ้นั่นก็ได้นะเอาน้องแว่นมาล้างก็ได้นะ เอาละครับเข้าโหมดเปลวไฟเห็นไหมติดเผาสอง สอง stack ครับแล้วก็
太陽のごとく燃えるがいい。
ข้านี่เองพี่ชูขอปิดฉากตรงนี้แหละพวกแก หายติดเผาไปอีกสาม stack นะพอเข้า turn มันลดไปสองหมื่นรัวๆเนี่ยหมีว่าทีมไฟแม่งโกง
使命を果たせ何。
ไม่รู้นะ ไม่รู้นะหมีว่าสำหรับสำหรับสายฟรีทีมไฟอ่ะโอเคเลยแหละเออประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันเผื่อใครอยากจะลองเล่นดูก็ได้ครับหรือว่าจะไปเปิดรอน้องเอลีก็ได้ถ้าเป็นสายเติมก็รอน้องเอลีก็ได้น่าจะเก่งกว่าครับ อืมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ น้องแว่นมาล้าง buff ได้ใช่ไหมเอาไปสู้กับทีมไฟได้ ไม่ได้ล้าง buff นี่ อ๋อชำระชำระเอฟเฟกต์จริงๆด้วย แต่ไม่ใช่ว่าถึงเราจะมีน้องแว่นเนี่ยเราจะสามารถล้างเอฟเฟกต์ไฟได้บางทีน้องแว่นมันออก skill ก่อนก็มีนะใช่ปะบางทีเราออกไฟเผารอบหลังก็ได้ ก็ประมาณนี้ครับแต่ว่าบางคนก็ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีน้องแว่นกันทุกคนใช่ไหมล่ะประมาณนี้นะครับแต่อย่างน้อยข้อดีของทีมไฟอ่ะถ้า พี วี พี เราไปเจอน้องแว่นก็อาจจะไม่เก่งมากใช่ไหมแต่ว่าในเรื่อง พี วี อี อ่ะผ่านหอผ่านด่านนี่เล่นโคตรง่ายเลยครับเผาเผาเผาแป๊บเดียวตายหมดอ่ะก็ประมาณนี้แหละครับเผื่อใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้นะครับสำหรับ เอ่อ Dragon raja rerise นะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ